คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยคุณผักกาดหอมบรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost วันนี้หัวข้อทักษิณหายไวๆสงสารหมอใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเหมือนกันนะ กำเผือกร้อนไว้ในมือเต็มๆที่สำคัญไม่รู้ต้องกำไปถึงเมื่อไหร่ ก็รับทราบโดยทั่วกันนะครับ พลตำรวจโทโสภณรัชต์ สิงหจารุนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจท่านบอกว่าทักษิณชินวัตรยังอยู่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจตอนนี้แอร์ซ่อมเสร็จแล้วแต่ไม่ฉ่ำ ก็สรุปว่าทักษิณยังไม่ได้นอนคุกชดใช้ความผิดที่ก่อไว้ แต่นอนห้องแอร์ที่เย็นไม่ค่อยฉ่ำเพื่อรักษาอาการป่วยแบบเฉียบพลัน คุณหมอโสภณรัตน์ท่านบอกว่าจากผลเอ็กซเรย์แพทย์ทางหัวใจและปอดยังเป็นห่วงอยู่ก็แสดงว่าหนักเอาการ เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาโลกแต่ที่ไม่ธรรมดาคือนักโทษติดโควิดหายป่วยแล้วปอดพังความดันสูงหลายคน แต่จะมีสักกี่คนที่ถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ ยิ่งเป็นชั้นที่ 14 ด้วยแล้วไม่เคยมี เพราะชั้นที่ 14 เป็นหอผู้ป่วยพิเศษระดับสูงเอาไว้รองรับบุคคล VIP เท่านั้น ขณะนี้นอกจากทักษิณแล้วยังมีบุคคลระดับ VIP พักรักษาตัวอยู่ด้วยเอ่ยชื่อไปต้องร้องอ๋อ ท่านอยู่ในข่ายพักรักษาตัวที่นั่นครับ ก็สงสารคุณหมอโสภณรัตน์ครับ แทนที่จะไปรักษาผู้ป่วยกลับต้องมาคอยตอบคำถามนักข่าวเรื่องชั้น 14 วิวสวยที่มีการบอกว่าวิวข้างห้องรักษาสวยขอบอกว่าวิวโรงพยาบาลตำรวจสวยทุกตึก ห้องผู้ป่วยรวมห้องผู้ป่วยสามัญยังสวยเลย อย่ามองเรื่องวิวมองเรื่องคุณภาพชีวิตรักษาคนไข้ดีกว่า โรงพยาบาลมีหน้าที่อย่างเดียวคือรักษาผู้ป่วยเมื่อผู้ป่วยส่งมาเราต้องรักษา เรามีหน้าที่ทำเรื่องของการแพทย์เรื่องกฎหมายเรื่องของการเมืองเราไม่เกี่ยว ใจท่านตอบอย่างไรล่ะครับมันสวยจริงๆก็เห็นด้วยครับ โฟกัสไปที่การรักษาผู้ป่วยดีกว่าโดยเฉพาะผู้ป่วยที่ชื่อทักษิณวันนี้ยังไม่มีแนวโน้มจะกลับเรือนจำ ฉะนั้นรบกวนคุณหมอรักษาทักษิณให้เต็มฝีมือครับอย่าออมไว้ ว่าไปแล้วคุณหมอโสภณรัตน์ท่านก็น่ารักครับพูดตรงไปตรงมาอย่างที่ออกมาระบุว่า เรื่องการรักษาผมจะรายงานไปที่ราชทัณฑ์เพราะราชทัณฑ์ต้องรับทราบเรารักษาอะไรไปบ้างถ้าอาการดีราชทัณฑ์ไว้ใจโรงพยาบาลตำรวจไม่มีการย้ายไปรักษาที่ไหนแน่การจะย้ายได้ทางเดียวคือย้ายกลับราชทัณฑ์เท่านั้น แต่ถ้าราชทัณฑ์บอกรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วยังขาดตกบกพร่องครั้งต่อไปอาจไม่ส่งโรงพยาบาลตำรวจอาจส่งต่อไปไหนก็แล้วแต่ตามที่ราชทัณฑ์ได้ทำ MOU ไว้ ถ้าราชทัณฑ์จะรักษาต่อเคสที่ยากๆโรงพยาบาลที่เหนือกว่าโรงพยาบาลตำรวจมีไม่กี่แห่ง เพราะโรงพยาบาลตำรวจศักยภาพสูงหมอของเราเก่งมีความรู้ความสามารถเครื่องมือดีมาก จะมีแค่แต่โรงพยาบาลรัฐ เราส่งโรงพยาบาลรัฐต่อโรงพยาบาลรัฐเท่านั้นไม่มีเอกชนเราไม่สามารถส่งไปโรงพยาบาลเอกชนได้เลย ก็กระจ่างขึ้นมาอีกระดับ หมอโรงพยาบาลตำรวจเก่งๆเยอะครับฉะนั้นอีกไม่นานกรมราชทัณฑ์น่าจะรับตัวทักษิณกลับไปเรือนจำได้ แต่หากจะมีการส่งทักษิณไปโรงพยาบาลเอกชน คงเป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์เท่านั้น โรงพยาบาลตำรวจไม่เกี่ยว ครับ มีคนเขาตั้งข้อสังเกตว่าสักวันทักษิณอาจถูกย้ายไปโรงพยาบาลเอกชน ถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็คงต้องกลับไปเรือนจำก่อนจากนั้นเป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์ว่าจะส่งไปไหนหรือทำ MOU กับโรงพยาบาลเอกชนไว้บ้างหรือเปล่า หรือไม่ต้องมี MOU ก็ส่งได้ ในอดีตมีความพยายามย้ายผู้ต้องขังไปโรงพยาบาลเอกชนอยู่บ้างเหมือนกันครับอย่างเช่นกรณีของเพนกวิน พริชชีวรักษ์ เดือนมีนาคมปี 2564 นางสุริรัตน์ชีวรักษ์แม่ของเพนกวินส่งคำร้องต่อศาลอาญาให้ออกคำสั่งย้ายตัวลูกชายไปกักขังที่โรงพยาบาลพระราม 9 กรุงเทพมหานครคำร้องระบุไว้ว่า ได้รับแจ้งจากสถานกักกันกลางจังหวัดปทุมธานีว่าขณะนี้ผู้ถูกกล่าวหาหรือเพนกวินมีสภาพร่างกายทรุดโทรมอย่างมากและมีอาการที่น่าวิตกจนอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพและชีวิต ซึ่งสภาพของสถานกักกันกลางไม่สามารถดูแลได้แต่ศาลสั่งยกคำร้อง เนื่องจากไม่ได้อยู่ในอำนาจที่จะสั่งย้ายผู้ต้องขัง ยังมีกรณีของกำนันเปาะสมชายคุณปลื้ม หลังจากศาลสั่งจำคุก2คดีรวม30ปี4เดือนก็หายตัวไปไร้ร่องรอยตั้งแต่ปี 2549 มาถูกจับกุมอีกทีต้นปี 2556 ขณะนั่งรถกลับหลังเข้ารับการรักษาอาการป่วยจากโรคประจำตัวที่โรงพยาบาลในกรุงเทพกระทั่งปลายปี 2560 กำนันเปาะได้รับการพักโทษเป็นกรณีพิเศษเนื่องจากเป็นผู้ต้องขังเข้าหลักเกณฑ์พิเศษป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะ 4 และอายุเกิน 70 ปี ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์พอหอมปากหอมคอ พักโทษก็ไม่ได้ไปไหนครับต้องนอนโรงพยาบาลรักษาอาการป่วย กรณีกำนันเปาะคือป่วยจริงและสุดท้ายก็เสียชีวิตก็อโหสิกรรมกันไป ส่วนกรณีทักษิณก็คงจะป่วยจริงไม่งั้นเดือดร้อนทั้งกรมราชทัณฑ์ทั้งโรงพยาบาลตำรวจแน่นอน เพียงแต่ป่วยถึงขั้นต้องดูแลกันเป็นพิเศษคุกยังไม่ได้นอนโทษยังไม่ได้พักหรือเปล่า อะไรที่ทำให้ผู้คนกังขาตั้งแต่เริ่มแรกก็จะกังขาไปตลอด นี่มาใหม่ให้สงสัยกันอีก ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ มีห้องคลอดด้วย คลอดโผครม.คุณหมอโสภณรัชต์ไม่ต้องมาแก้ข่าวนะครับ เพราะโรงพยาบาลไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง แต่การเมืองนี่สิชอบไปเล่นซ่อนหาในโรงพยาบาลอยู่เรื่อย คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยคุณผักกาดหอมบรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost